อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ ตัวนี้เราจะใช้เหล็กฉากเนี่ยนะ เหล็กฉากสองนิ้วคูณสองนิ้ว นะครับ ใช้เหล็กฉากคูณสองนิ้วคูณสองนิ้ว ความยาวสิบเอ็ดนิ้วครึ่งนี่ความยาวสิบเอ็ดนิ้วครึ่ง นะครับจากจุดนี้ สิบเอ็ดนิ้วครึ่ง จำนวนสองชิ้นมาประกบกัน แล้วเอาดุมใส่ตรงกลาง ดุมล้อรถนะครับเพื่อที่จะติดแม่เหล็ก เสร็จแล้วก็ใช้สตัดร้อยออกมาติดแม่เหล็กติดใบพัดอีกทีนึง นะครับอันนี้แป๊บเหล็กสองนิ้วเส้นกลางสองนิ้ว หน้ายี่สิบนะ แล้วเหล็กสำหรับยึด ยึดแผ่นขดลวดแผ่นตัวบนกับยึดตัวล่างเนี่ยก็ใช้เหล็กฉากสองนิ้วคูณสองนิ้วเหมือนกัน นะครับตัดสองนิ้วสองนิ้ว ส่วนตัวนี้เราจะเว้าให้ได้รูปทรง เวลาเราประกบเราประกบใช้เหล็กหกหุนหรือเหล็กหนึ่งนิ้วเหล็กกล่องหนึ่งนิ้วเนี่ยหนุนขึ้นมา ในรูปจะเห็นนักศึกษาเขาถ่ายถ่ายใช้เหล็กหนึ่งหนุน นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย การที่มันจะเชิดหน้าการที่มันจะเชิดหน้าได้สี่องศาตัวเนี้ย สาเหตุมันเกิดจาก C กับ D คำว่า C กับ D คือตัวนี้ คือ C กับ D ตรงเนี้ย การเว้าการเว้าเหล็กฉากตัวนี้มันไม่เท่ากัน นะครับ D วัดมาที่สิบสามมิลแล้วก็เว้าตามรูปแป๊บตัวนี้ C นี่วัดมาที่ยี่สิบมิลสองเซนแล้วเราก็เว้า พอเราเอาเอาเหล็กชุดเนี้ย เราเหล็กเหล็ก เหล็กฉากสองนิ้วสองนิ้วชุดเนี้ย <coughs> เชื่อมต่อกันเป็นแผ่นเดียวกันแล้วเนี่ย <coughs> เชื่อมต่อเป็นแผ่นเดียวแบบนี้แล้วนะในในซีดีรูปภาพจะเห็นในแฟลชไดรฟ์รูปภาพอ่ะ พอมันเว้าไม่เท่ากันเห็นไหมครับมันสิบสาม กับยี่สิบตัวนี้มันสูงกว่าตัวนี้มันต่ำกว่ามันก็ทำให้ตัวเนี้ย ต่ำลงไป พอเราจับเสาตัวนี้ตั้งดิ่งกับพื้นโลก ตัวนี้มันสูงกว่า C มันสูงกว่ามันจะทำให้ ทั้งหมดเนี่ย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ กับลูกปืนเนี่ย <coughs> ขนานกับพื้นขนานกับพื้นที่เราใช้รองเนี่ยทำให้ทั้งหมดเชิดหน้าไปที่สี่องศา <coughs> เหตุผลก็คือเพื่อให้ปลายใบพัดมันกระดกหนีห่างออกจากตัว tower ตัวเสา ไม่ให้ปลายใบพัดมันตีเสานะครับ เนี่ยการทำโครงสร้างเคล็ดลับอยู่ที่ตรงนี้เองอยู่ที่ C กับ D นะครับ แป๊บตัวนี้ก็ใช้ บูมตัวเนี้ยสองนิ้วเนี่ยก็ยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วนะครับอยู่ที่หน้าสิบ ยี่สิบ ในตารางเนี่ยผมเน้นไว้ให้เห็นไหมครับ D อยู่ที่สิบสามมิล C อยู่ที่ยี่สิบมิลนี่นี่คือเทคนิคนิดเดียว ที่ทำให้กังหันมันเชิดหน้ากังหันทุกชนิด กังหันทุกชนิดเลย ตัวเล็กตัวใหญ่จริงตัวใหญ่ๆลำตะคอง เขาเที่ยงอะไรเนี่ยเชิดหน้าหมดนะครับเพื่อไม่ให้ปลายใบพัด เวลาลมปะทะลมแล้วปลายใบมันจะงอไม่ให้มันมาตีเสา tower นะครับ อ่ะเปิดไปที่หน้ายี่สิบเอ็ด <coughs> ทีนี้ จากบูมตัวเนี้ย ยอแบริ่งตัวเนี้ย วัดมาเท่าไหร่เราถึงจะติดติดติดดุมลูกปืนได้ ในตำราหน้ายี่สิบเอ็ดนะก็เขาให้วัดจากกึ่งกลางมาที่ ห้านิ้ว เห็นไหมครับคุณจะคุณจะใช้ดุมชนิดไหนก็แล้วแต่ที่คุณหาได้อะวัดมาหา center center เสา ยอที่ใช้สวมปลายกังหันน่ะ วัดจาก center มา ถึง center แบริ่งลูกปืนเนี่ยมันจะได้ห้านิ้วนะครับอันนี้สเปคสองเมตรสี่สิบเซนนะห้าร้อยวัตต์ส่วนสเปคอื่นๆ ถ้าเล็กกว่านี้ ความห่างนี้ก็จะแคบลงถ้าโตขึ้นใหญ่ขึ้นเป็นพันวัตต์ สองพันวัตต์ ชุดนี้กับชุดนี้ก็จะห่างไกลเป็น หกนิ้วเจ็ดนิ้วแปดนิ้วเก้านิ้วก็ขยับออกไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะไปสัมพันธ์กับ กับหางเสืออีก นะครับอันนี้หน้ายี่สิบเอ็ดนะ เห็นไหมครับจาก จากปลายตัวนี้มาหา มาหาจุดหมุนตัวเนี้ยที่ห้านิ้วนะครับทำตัวนี้ให้ได้ก่อนทำตัวนี้ให้เก่งก่อนแล้วค่อยไปทำตัวใหญ่กว่านี้ อ่ะต่อไปเป็นหน้ายี่สิบสอง หน้ายี่สิบสอง แผ่นเหล็กที่ใช้ติดแม่เหล็กเนี่ยความหนาอยู่ที่แปด แปดมิลไม่น้อยกว่าแปดมิลหรือเก้ามิลก็ได้นะครับร้านเขาจะมีขายหมดแหละ ซื้อเลยเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่สองนิ้วครึ่งสิบสองนิ้วครึ่ง นะสิบสองนิ้วครึ่งแล้วเวลาช่างเขากลึงกลึงขอบให้กลมเนี่ยกลึงให้ขาวเนี่ย เขาก็จะกลึงออกไปอีก สองสาม มิลนะครับ มันก็จะพอสำหรับติดแม่เหล็กแม่เหล็กก็ขยับเข้าขยับออกได้เวลาเวลาเรียงแม่เหล็กเนี่ยแม่เหล็กมันจะมีสอง สองขั้วขั้วเหนือกับขั้วใต้ ขั้วเหนือ สากลเลยเขาก็จะแทนค่าสีแดง นะครับสีเหนือเอ่อ เอ่อ เราก็จะติดเหนือใต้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 สลับกัน แผ่นตรงข้ามเราก็ต้องติดตรงข้ามกันเพราะเราจะเอาสองแผ่นนี้ประกบกัน เราจะเอาแผ่นเอาสองแผ่นนี้ประกบกัน เพราะฉะนั้น แม่เหล็กชิ้นนี้ ขั้วต่างกัน มันก็จะดูดกันมันก็จะกลายเป็นแม่เหล็กสิบสองชิ้นเนี่ย ดูดกัน แต่เราไม่ให้มันดูดสนิทเราก็จับมันถ่างออกแล้วเอาขดลวดไว้ตรงกลางแล้วจับแม่เหล็กหมุนหมุนหมุน สนามแม่เหล็กตัดขดลวดก็จะได้กระแสไฟฟ้าออกมาใช้งานเท่านั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีติดแม่เหล็ก ถ้าเป็นแบบสี่รู ถ้าเป็นแบบสี่รูนี่ก็ง่ายหน่อย ติดไปตรงไหนก็ได้แล้วพอ พอมันไม่ตรงกันคุณก็จับ จับแผ่นเหล็กหมุนไปเก้าสิบองศา นะขั้วมันก็จะตรงกันแต่ถ้าเป็นแบบห้ารูเมื่อไหร่ปุ๊บคุณต้อง mark รูใดรูหนึ่งเป็นหลักเลย mark รูใดรูหนึ่งเป็นหลัก แล้วก็ติด เหนือก่อนแล้วค่อยมาติด ใต้ที่รูนั้นก่อนถ้าคุณเป็นแบบห้ารูนะมันจะรูมันจะเคลื่อนนะครับหาแบบสี่รูรถเก๋งง่ายๆนะหน้ายี่สิบสอง นะครับ เสร็จแล้วก็ไปให้โรงกลึง ให้โรงกลึงเขาเจาะรูให้ว่า คุณได้ดุมลูกปืนมาแบบกระทะสี่รู รูโตเท่าไหร่ยังไงปุ๊บคุณก็เอาฝาดำนะไปให้โรงกลึงด้วยโรงกลึงเขาก็จะกลึงออกมาให้คุณออกมาเป็นแผ่นแบบนี้นะครับส่วนระยะแม่เหล็กอะไรเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงคุณก็เอาแผ่น แผ่นไมโครเทคเตอร์หรือแผ่นองศาก็ได้มาแบ่ง ในซีดีในในแฟลชไดรฟ์รูปภาพจะมีเห็นเด็กนักศึกษาเขาขีดแบ่งช่อง วงกลมมันสามร้อยหกสิบ คุณจะติดแม่เหล็กสิบสองชิ้นคุณก็เอาสิบสองหารสามร้อยหกสิบก็จะได้ชิ้นละช่องละสามสิบ สิบสอง สามเป็นสามสิบหก นะครับอันนี้หน้ายี่สิบสอง อันนี้หน้ายี่สิบสามนี่เป็นเรื่องเป็นเรื่องของ แบบที่จะใช้หล่อขดลวด เป็นเรื่องของแบบการใช้หล่อขดลวด อ่า ก็จะใช้ไม้อัดหนายี่สิบมิล <coughs> ถ้าคุณใช้ไม้อัด ไม่รู้ล่ะคุณจะใช้ไม้อัดกี่มิลก็ได้ แต่รวมๆแล้วต้องให้ได้อยู่ที่ประมาณยี่สิบมิลใช้สองแผ่นสามแผ่นมาซ้อนกันก็ได้นะครับ ใช้ทั้งหมดสามแผ่น ตัดขนาดยี่สิบสี่นิ้วคูณยี่สิบสี่นิ้วแล้วก็ ตัวหนังสือเนี่ยสามารถ ตัวเลขเนี่ยกางวงเวียนออกตามตัวเลขได้เลยฉลุออกมาหนึ่งแผ่น คุณก็จะได้หนึ่งชิ้น สองชิ้นสามชิ้น ชิ้นที่เราจะใช้ก็คือชิ้นนอกกับชิ้นใน ตรงกลางนี้เดี๋ยวมันเราจะเอาขดลวดเข้าไปหล่อในนี้นะครับเป็นการหล่อขดลวด นี่ผมเขียนบอกใช้จำนวนสามแผ่น แผ่นเต็มแล้วก็แผ่นที่เราฉลุคือแผ่นนี้ แผ่นบนเอาไว้ปิดเวลาหล่อขดลวดแล้วมันจะได้บังคับให้ขดลวดเนี่ย กับเรซินเนี่ยแบนเรียบเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเวลาดูในดูในซีดี ดูในรูปหมวดรูปภาพเนี่ย ก็จะเห็นนักศึกษาเขาเอาจาระบีทาแบบ แล้วก็เอาใยแก้วลง เทเรซินรองพื้นแล้วก็เทเอาใยแก้วลงเอาขดลวดลงเทเรซินให้ท่วมขวดแก้ว เอ้ยเทเรซินให้ท่วมขดลวด แล้วก็ใยแก้วลงเททับใยแก้วอีกทีนึงแล้วก็ไม้อัดปิด หาของหนักๆทับ ปล่อยให้แห้ง สามสิบนาทีแล้วก็แกะแผ่นบนออกมากรีดส่วนเกิน เรซินที่มันทะลักออก เสร็จแล้วก็ปิดให้มันแห้งอยู่คาแบบเนี่ยอีกทั้งคืนหนึ่งนะครับ